สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งนะคะ แล้วก็อยู่กับตากล้องจำเป็นเหมือนอีกเช่นเดิมนะคะ วันนี้เราดันข้าวล้มแต่เช้านะคะทุกคน แปลงนี้ก็ จะประมาณ30ไร่นะคะ จะเสร็จไหมวันนี้ ส่วนข้าวล้มวันนี้ก็มีไม่เยอะนะคะ ที่เห็นอยู่ก็จะน่าประมาณ1ไร่ถึง2ไร่นี่แหละ คร่าวๆนะ เพราะว่ายังไม่เดินไปดูข้างล่างนะคะ วันนี้เราจะมาวิ่งแข่งกับรถ <laughs> ดันข้าวล้มแต่เช้านะคะ โอ๊ยไม่ทัน แลนบ่ทัน นู่นจากที่เห็นเนี่ยค่ะ ไปถึงนู่นเลย เนี่ยเหลืองๆนี่หมดเลยค่ะทุกคน ส่วนทางนู้นก็จะเป็น เขาเอิ้นเขาอีเตี้ย อันนั้นน่าจะเกี่ยวง่ายอยู่นะคะ ส่วนอันนี้ก็ ดันข้าวล้ม โอ้ยขอยางบ่ทันรถ เดี๋ยว เรารอตรงนี้ดีกว่า แลนบ่ทันดอก เฮ้ยโอ้ ฝุ่นเยอะมาก เป็นยังไงกันบ้างเกลียวดันของเรา เกลียวดันสูตรผีบอก <laughs> พอได้ไหมคะทุกคน ดันข้าวล้มกลางคืน หมอกหนาๆข้าวหนาๆก็ถือว่าผ่านอยู่นะ เออแจ๋ว ไปจวดวันนี้ล่ะเห็นว่านี่รถเก่าๆก็ได้ อุชโช โอเค โอ้เมื่อย รถก็เก่าคนก็แก่เอา รถห่างๆ สู่รถใหม่คือเพิ่นบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ไปเรื่อยๆจังซี่ละเฮา ได้ส่ำใดก็เอา แม่นบ่ แล่นบ่ทันหรอ ไม่มีคอนเทนต์อะไรให้ดูเลย มีแต่เกี่ยวข้าวนะคะ หลายคนก็บอกว่า ให้ตากล้องไปหาปลาขอน ให้ไปขุดปูแน่ ไปหาปลาขอนแน่ โอ้ ถามว่าหาได้บ่ หาได้เบิดแหละพี่น้อง นาบางที่เราก็ไม่กล้าลุยนะคะ บางที่เขาก็หวง แต่เขาสิหาว่าเขาสวดลวดน่ะนะ จริงๆปลาขอนนี่เยอะมาก แต่เราไม่กล้าหานะคะ ลงสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ เกิดโดนเขาด่าขึ้นมา ตายห่าเลย เขาก็สิว่า อู้ย ซุมเกี่ยวข้าวมาทางบุรีรัมย์นี่สวดลวดคัก หาจับปลาขอน หาจับ ปลานำแก่นาแก่กันแท้เพิ่น โอ้มันสิเสียชื่อบุรีรัมย์เด้พี่น้อง ถามว่าหาได้ไหมหาได้เบิดแหละ ตากล้องแห่งมักลุย ชอบหากินอยู่แล้ว แต่เรากลัวเจ้าของนาว่านะคะ บางที่เขาก็ไม่เหมือนกันเนาะ ถ้านาแปลงยาวๆแบบนี้ถือว่าเกี่ยวง่ายอยู่นะทุกคน แต่บางที่เนี่ย แปลงน้อยๆแหม เราก็โยกรถกลับไปกลับมา มันเปลืองน้ำมันแท้เด้ ถามว่าเราจะเหยียบไปได้เลยไหม มันก็ไม่ได้สิ แปลงเล็กๆเราก็โยกเอาให้เขาหมดนะคะทุกคน ไปไกลแล้ว เดินตามไม่ทัน นิสสันตัวแรงของเราก็ ไปใส่มาใดก็ถึงไหนถึงกันนะคะ เดี๋ยวตากล้องขอพักแป๊บหนึ่ง <sighs> โชคดีที่มีร่มให้อยู่ให้พัก ตากล้องก็บ่สบายพี่น้อง ท้องเสียหลายมื้อแล้วบ่หายจักเทื่อ เมื่อคืนก็ ทุกวันเลยเลิกดึกทุกวันจะไปซื้อยาก็ ร้านขายยาก็ปิดนะคะ ก็ไปได้เกลือแร่มาจากเซเว่น โอ้ย เหนื่อย จอดรอรถเทข้าวนะคะ รถเทข้าว รถขนข้าวของเฮาก็หลงทางพี่น้อง มื้อเช้าเข้ามากะคนขับรถเกี่ยวก็หลงทางคือกัน โอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเดย์ เฮาบ่แม่นเจ้าถิ่น มื้อหนึ่งก็หลงทาง มื้อหนึ่งก็ผีบ้าแล่นไล่ฟัน <laughs>
เขาก็บ่ฮู้
ไปจอดเทข้าวนะคะ <laughs> แต่ที่นี่ก็อ้อมโคกอยู่สามรอบอยู่ บ่ได้ บ่เห็นหน้า ได้โทรหากัน โทรถามทางกันเอา นี่แหละ มาหากินไกลบ้าน มันบ่ฮู้ทางพี่น้อง ใช้โทรศัพท์ให้เป็นประโยชน์นะคะ อุปสรรคมีทุกวัน แต่เราก็ผ่านพ้นมันมาได้นะคะ เทข้าว เทข้าว อุ้มแรกของวันนะคะ มื้อนี้กะบ่ส่ำสวย ไม่ได้มาสายนะคะทุกคน เวลาปกติเท่าเดิม มาแต่เช้าหลายกะเกี่ยวบ่ได้คือเก่า หมอกมันหลายนะคะ ก็ต้องรอ อ่ะ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์คนขับก่อน
เฮ็ดหยัง
<laughs>
ฮะ
เอาให้กำลังใจเนาะ
เออ นั่ง
<laughs> ว่าจะขอขึ้นขับไม่ขึ้นแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าถ่ายเสร็จก็ <laughs> สิไปหานอนเว็นแล้วตากล้อง สำหรับคลิปนี้ก็ล่ำลาทุกๆท่านไปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ